สวัสดีครับผมทนายวสวัตติ์นะครับวันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีข้อกฎหมายดีๆนะครับที่จะมานำเสนอให้ทางท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับหัวข้อกฎหมายในวันนี้ก็จะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในคดีอาญานะครับหรือสิทธิขั้นพื้นฐานของตัวผู้ต้องหาหรือตัวผู้ถูกจับกุมในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับว่าจะมีสิทธิ์อย่างไรบ้างที่กฎหมายกำหนดหรือให้สิทธิ์ไว้ ผมเชื่อว่าประชาชนนะครับหรือบุคคลทั่วๆไปเนี่ยอีกหลายท่านเนี่ยยังไม่ได้ทราบว่าสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับของตัวผู้ถูกจับนะครับหรือตัวผู้ต้องหาเนี่ยจะมีสิทธิ์อย่างไรบ้างเมื่อถูกจับกุมหรือคุมขังนะครับที่สถานีตำรวจนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสิทธิ์ที่ตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการ ให้ไว้นะครับแล้วก็จะมีการบัญญัติไว้เป็นข้อกฎหมายด้วยเหมือนกันนะครับก็จริงๆแล้วกฎหมายมีการนำมาบัญญัติใช้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วยนะครับก็จะมีการบัญญัติไว้อยู่ที่มาตรา 7/1 นะครับ ก็มีการกำหนดสิทธิ์ของตัวผู้ถูกจับหรือตัวผู้ต้องหานะครับเมื่อถูกจับกุมหรือถูกคุมขังอยู่นะครับสิทธิ์ที่เกิดขึ้นอันดับแรกเลยนะครับคือตัวผู้ถูกจับกุมหรือตัวผู้ต้องหาเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอให้เจ้าพนักงานเนี่ยแจ้งให้ญาตินะครับหรือบุคคลซึ่งตนไว้วางใจเนี่ยทราบในโอกาสแรกเลยว่าถูกจับกุมที่ไหนนะครับแล้วก็ถูกขังไว้อยู่ที่ไหนนะครับแล้วนอกจากนี้กฎหมายมีการบัญญัติเพิ่มเติมก็คือให้สิทธิ์เพิ่มเติมนะครับว่าตัวผู้ต้องหาหรือตัวผู้ถูกจับกุมเนี่ยนะครับมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับอันดับแรกเนี่ยนะครับข้อหนึ่งเลย ก็คือมีสิทธิ์ที่พบปะนะครับแล้วก็ปรึกษาผู้ซึ่งจะเป็นทนายความได้เป็นการเฉพาะตัว 2นะครับให้ทนายความหรือผู้ซึ่งตนไว้วางใจเนี่ย เข้าฟังการสอบปากคำในชั้นพนักงานสอบสวนได้ด้วยนะครับ 3. ได้รับการเยี่ยมหรือติดต่อกับญาติได้ตามสมควร 4. ได้รับการรักษาพยาบาลโดยเร็วเมื่อเกิดการเจ็บป่วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยกฎหมายมีการบัญญัติเพิ่มเติมก็คือว่าให้พนักงานฝ่ายปกครองนะครับหรือตำรวจนะครับซึ่งบางกรณีเนี่ยตำรวจอาจจะไม่ได้จับเองนะครับอาจจะเป็นเรื่องของไปผิดกฎหมายในส่วนอื่นนะครับพนักงานฝ่ายปกครองอาจจะเป็นผู้จับก็ได้นะครับกฎหมายให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจซึ่งรับมอบตัวผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหามีหน้าที่แจ้งให้ผู้ถูกจับหรือผู้ต้องหานั้นทราบในโอกาสแรกถึงสิทธิตามวรรคหนึ่งนะครับอันนี้เป็นข้อกฎหมายหรือเป็นบทบัญญัติของกฎหมายที่บังคับให้ตัวเจ้าหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปที่ทำขึ้นมานี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทางท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ หากทางท่านผู้ชมท่านใดเห็นว่าคลิปนี้ดีและก็เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ